สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้พบกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หนาวแน่มื้อนี้ ลืมใส่หมวกไหมพรมมา มื้อนี้มีเมนูเด็ดๆแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่งอีกคือเก่า เมนูของหยาบๆเฒ่าๆแน่ครับพี่น้อง <laughs> ลุงแบงค์เพิ่นจัดให้ โอเคครับผม นี่ครับ ครับ บ่าวอีสานโอโม่เฮาครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม
หายหน้าหายตาไปดนเนาะ
ช่วงนี้กล้องพังครับ
โอเคเนี่ยครับผมไก่เฒ่าครับผมพี่น้องครับ
เฒ่าคือคน
เฒ่าคือเจ้าของไก่นั่นล่ะ
แม่น
ปึ๊บ
สวัสดีครับผม ข้อยได้ยินเจ้าเว้าหยัง เว้าพื้นหยังหวาน ว่าเฒ่าเฒ่า
โอ้ บอกว่าไก่เฒ่า
โอ้ บ่
ของคนหนุ่มใหญ่ให้มา
เออ ว่าซั่น ได้ยินบ่แม่นเว้าคำนี้นะ แม่นบ่ บ่าวเอ็ดโอโม
ก็คำนี้ละ
ก็ได้ยินว่าเฒ่าปานเจ้าของพุ้นว่ะ
โอ้ เออ แม่นอยู่ซั่น
โอ้ย ตาย ว่านั้นเจ้าของก็หนุ่มแน่อยู่ดอก แต่ว่าหนุ่มใหญ่
เออ
เฒ่าอยู่ หนุ่มใหญ่เนาะ แต่เฒ่าหนุ่มใหญ่ หนุ่มใหญ่สาอย่าเฒ่าเถาะ
โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเฮารอเฒ่าแก่เฮาอยู่
พอดีแล้ว กุ้งหาพอดี
ครับ เฒ่าแก่เฮาก็อยู่หน้างานช่วงนี้เวียก ครับผมพี่น้องครับ โจรบั้งไฟ
หิวข้าวแล้วครับ
หิวข้าวแล้วครับ เอาบอกพี่น้องเนี่ยจังหน่อยนี่ เครื่องปรุง
มีตำใส่ครกเด้อพี่น้องเด้อ มันค่อยแหลก เออ มีพริก มีข่า มีตะไคร้ มีหอม กระเทียม แล้วก็เกลือ แล้วก็พริกไทยเม็ด
โอเค
ตำเข้ากันให้มันเข้ากันครับ แล้วมันก็สิแซ่บ
อ๋อ
ครับ
ขมิ้นได้ใส่ปะ
บ่มีครับ
โอเคครับผม
เอาส่ำนี้ก็แซ่บดอก
โอ้ ส่ำนี้ก็แซ่บครับผม
แซ่บ
อ่ะ เครื่องปรุงรสก็จะมีบักนาว เออ บักขาม
ใบบักขาม
ใบบักขามอ่อน แล้วก็นี่ครับผม
ใบหม่อน
ใบหม่อนครับผม ตัวนี้ก็จะ
ต้นหอม
ต้นหอมผักชีเราครับ ใบกะเพรา ครับ ขาดไม่ได้
ขาดบ่ได้เลยเนี่ย
ขาดไม่ได้ พระเอก โอเค
แต่พระเอกของงานคือไก่ครับ
ครับ
คันบ่มีไก่ต้มแต่นี่มันก็บ่แซ่บ
แซ่บคือกัน
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เออ ค่อยๆจะเอาเมือเด้อไก่เด้อ
บ่ ผมเอาเมือดีกว่า
ว้า
โอ้ เนื้องามครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอชำแหละออกมาแล้วก็สับเป็นชิ้นนะครับผมพี่น้องครับ ลุงแบงก์ก็
หุงข้าวครับ หุงข้าว
หุงข้าวนะครับ ร้อยข้าวเถ้าแก่หุงเสย
เอา บ่ได้ร้อย บ่ได้ร้อยครับ
นี่
บ่สิเจือกับข้าวเย็นแน่ แต่ว่าที่จริงกินข้าวเย็นเด้ มันเอ็นค่อยใหญ่
เอ็นใหญ่
กินข้าวเย็นเอ็นใหญ่เด้
กินข้าวฮ้อนดิ
เอ็นอ่อน
เอ็นอ่อน โอเค จัดไปครับผม
ครับ เรียบร้อยเลย สับไก่เลยครับ โอ้ย สับเร็วๆ โอ้โห
ครับผม
อีตนเบ้าใหญ่แน่ ท้องฮ้องจอกจอกจอกน่ะ
เนื้อไก่บ้านนี่บ่ต้องห่วงครับผม แซ่บ
ไก่ตี บ่แม่นไก่บ้าน ข้อยบอกแล้ว ว่าอย่าแล่นก่อนเขา อย่าแล่นก่อนเขา ก็บ่ฟังความ
โอ้โห
มึงจะจื่อเพ่งไหนบ่ เออ
ก็เลยเป็นจังซี่ล่ะ วันนี้
เออ ว่าเลยตัว บักหลา อย่าแล่นก่อนเขาเด้อลูก มันก็บ่ฟังข้อยแหม
ว่า
โอ้ย ข้อยใจหายจนว่า นี่บ่ มึงคักบ่ มึงอย่าสู่อยากแล่นหัน
เฮาสิสับตอนแบบอันนี้แน่
เออ จักหน่อย เฮาได้แหนแน่เนาะ
แม่น
แม่น แม่น เดี๋ยว อ้าว เถ้าแก่มาแล้วครับ มาแบบหอมๆ สบู่เลยครับ
<laughs> โอ้ย จะหอมกัน
<laughs> มายามใดได้กินสบู่ มายามนั้น ครับ โอ้ ธรรมดา หัวหลอด หัวไฟใส่หัวมา เอ้ย
คนไปเฮ็ดงานเนาะ
เสื่องสนแฮงเด้คน
ป๊าด ติโถ
เหลี่ยม บอกไปเลย เหลี่ยมจานแฮง
บอกไปเลยเนาะเจ้าเนาะ
เหลี่ยมจานแฮง เอา พอดี พอดี กำลัง
ว่า
ใส่หม้อเถ้าแก่ โอ้ ไก่
โอ้ย ข้อยบ่เป็นเสียหมอเด้อเจ้า
บ่
เสียหมอเลย
บ่ โอ้ หม้อกระทะทองแดง
โอ้ย เขาสั่งกิโลขายไปแล้ว
โอ้ บ่ โอ้ โอ้ จันเนาะ อันต้นงิ้วน้ำก็บ่มีแล้วเนาะ
โอ้ย เจ้าไปเลื่อยตัดถิ่มเบิด
ครับผม เดี๋ยวแกก็มาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ เรียบร้อย กำลังลงหม้อเรียบร้อย ไหนครับ
ฮะ
ไหนครับ
ใส่ว่ามื้อนี้เจ้าว่าเจ้าไม่นัดเจ้าว่า
ฮะ
เจ้าไม่นัดเจ้าว่า
นี่นัดมานี่ละ
บ่แม่น คนละนัดเขาว่า
อุ้ย พอ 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 ปิด ปิด เอาละ เรียบร้อยครับผม เอาเครื่องคน เปิดตัวนี้นะ
เอาเครื่องคน
คนเครื่อง
มื้อนี้เครื่องลุงแบงตำเองเลยครับผมพี่น้อง
ผมย่านนั่นบ่าวอีสานเฮ็ดแสบดาก เลยลอยตำเองเลยครับ ย่านมันเผ็ด แต่คือสิเผ็ดอยู่ดอก มันแดงไง
นี่ ตำเองก็ต้อง
เผ็ดตัว มันหมดละ
ฮึบ ฮึบ เราใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วครับผมพี่น้อง
อันพวกอันนั้นเขาปรุงลงเลยบ่ เครื่องปรุงเครื่องหยัง
เฮาสิปรุงลงไปในนี้นะ เครื่องปรุง เครื่องปรุงสำคัญครับ ตัวนี้เป็นรสไก่พอดีเลย
เออ พอดีเนาะ หาโอกาสใส่พอดี
แม่น
ลองใส่รสไก่กับไก่เบิ่งสิแซ่บบ่
ใส่บ่ได้ดอก
ก็ว่าบ่อยู่ละ แซ่บปานหยัง
แซ่บคือเก่า ขาดบ่ได้คือรสนัวครับ ครับ ราชาชูรส หาซื้อได้ตามท้องตลาดเด้อครับผมพี่น้องครับ
ในตลาดบ่ได้บ่ครับ ต้องในท้องบ่
ตามท้องตลาด
จักหน่อยนี่ก็ได้
เอารสเค็มมันสิแก้ยาก เขาใส่จักหน่อยนะ
เออ
ใส่ลงไป
โอเค ต้องเขย่า ฟัดปกเล็กปกเล็กนำ
โอ้ย
นั่น
โอเค เอาไหม เดี๋ยว
ติดตามครับผม
ขอสต็อปก่อนครับผม พี่น้อง หาแนวคนใหม่ก่อน โอ้ย อ้ายพี่น้องในบ้านนี้ ครับผมพี่น้องครับ จังหวะนี้เราใส่ ใบหม่อนกับใบขามลงไปแล้วครับผมพี่น้องครับ โอ้ย
บ่ได้สุกเหรอครับ หอมเหรอ
หอมหอมนี่หอมเครื่อง ลุงแบงค์ตำเครื่องหอมแฮงมื้อนี้ ใส่ใบหม่อนลงไปมันสิหอม รสชาติมันนัวแฮงครับผม รสชาติใบหม่อนนัว โอเคครับผมพี่น้องครับ จังหวะนี้เราสิใส่ไฟแฮงเด้อ เดี๋ยวเราสิถอนไฟออก เราได้ค้างหม้อลงไปแล้ว เราจะเอาผ้าขาวอ้อมหม้อน้อยเทิงๆ นี้ครับผม นี่เขาเอิ้นว่า เอาะไก่เฒ่าใต้น้ำครับผม กั้นไอหัวออกมา เราเติมน้ำเทื่อเดียวครับผม เติมน้ำแค่พอปิ่มๆ เนื้อไก่ครับผม เดี๋ยวความร้อนตัวนี้เราก็จะค่อยเทียนถ่ายน้ำออกมาเรื่อยๆ ครับ ในหม้อเทิงๆ แต่ว่าตอนนี้ โอ้ย กลิ่นหอมออกมาแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนนำ โอเค เอาละ ติดตามดูครับผม เดี๋ยวเราสิถอนไฟออกแล้วเบิ่งเทื่อนี้ เพราะว่ามันเดือดละ โอเค จังหวะนี้เฮาให้น้ำในหม้อน้อยเทิงๆ นี้มันเดือด กะว่าฮ้อนๆ เฮาก็ตักน้ำออกครับผม บัดนี้เฮาสิเอาน้ำใหม่เปลี่ยนใส่ลงไป
บ่เฮ็ดมาซิมเนี่ยมันแซ่บบ่นี่
โอเค
ซิม ซิมแหน่ ซิม
กาแฟ กาแฟครับ
โอเค เดี๋ยวเฮาสิใส่น้ำเย็นลงไปแทนตัวนี้ครับ ตัวนี้เฮาสิตักออกให้หมดครับผม เด้อพี่น้องเด้อ เอาละ เดี๋ยวให้ลุงแบงค์เราตักก่อน เราสิซด
เป็นตาซิมเลย แซ่บเลย
ครับ โอเค จังหวะนี้เฮาเตรียมน้ำพริกข่าครับผม ก็บ่มีหยัง พระเอกของน้ำพริกก็คือข่าครับผมพี่น้องครับ
บ่มีหยังก็ยังมีข่า
แล้วก็กระเทียม
เนาะ โอ้ยเนาะ
แล้วก็มะขามเปียก พริกย่างจักหน่อยครับผม อย่าให้มันไหม้แฮง แล้วก็ผักชีใส่ลงไปเพื่อความหอมครับผม
บ่ซี่หยังหรอกครับ
แล้วก็ แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่แต่พริกย่างนะครับผม เฮาต้องใส่พริกสดนำ ให้มันเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับผมพี่น้องครับ โอเค
น้ำตาลเนี่ยแม่นน้ำตาลบ่ครับ
ตัวนี้น้ำตาลครับ เฮาต้องมีความหวานนำ
โอ้ เฮาบ่มี
แล้วก็ใบ แล้วก็เฮาใส่บักขามเปียกลงไปครับผมพี่น้องครับ บักขามเปียกเฮาสิตำลงไปจังซี่เลยนะ
เฮาบ่มีน้ำตาลปี๊บเนาะ
บ่ บ่
เอาน้ำตาลใส่แทน
มาแค่นี้ ปรุงรสเฮาก็ใส่ลงไปแล้วครับ ของราชาชูรสใส่ลงไปเลย
บ่เตียนกับน้ำตาลตัว
บ่ต้องใส่หลายครับผม
ใส่น้อยๆ ใส่หลายแซ่บหลาย
ตำลงไปเลย พวกข่า พวกเครื่องปรุงเฮาใส่เพิ่มลงไปแหละ
แต่เฒ่าแก่เลามักเด้แจ่ว แจ่วข่าเลาว่า แต่เลากินแต่แจ่วข่านี่ก็แซ่บเด้ไก่บ่ต้องเลาว่า
เดี๋ยวบัดเทื่อนี้เดี๋ยวน้ำก่อนเราสิปรุงเราสิเอาน้ำอูไก่มาผสมครับ ปรุงลงไปนะบ่แม่นผสมปรุงลงไป
ครับครับ
ครับผมโอเคติดตามดูครับ
โอ้ย หอม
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 <laughs> โอเคครับผมพี่น้อง
โอ้ ยหอม
นี่คือน้ำ
ใต้ตอนโอ้น้ำเทิงตอน
ที่สาม น้ำที่สาม
เดี๋ยวๆโอ้ยหอมดิ ขี้กระตือห้องจอกหล่นบ่กิน
<laughs> เอ้า ผ่าสิหล่นบ่ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยจังหวะนี้เดี๋ยวเราขอเอาผ้าทั้งขอบๆมันออกก่อนบัดนี้เราสิเอา
โอ้
เลือดลงไปครับผม
หยิบหยิบหยิบคนละข้างหยิบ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 
ร้อนเดะ 3 2 1ฮึบ โอเค เลือดลงไป ใบกะเพราลงไป
เดี๋ยวๆหอมบ่
หอมค่อยใส่ทีหลังก็ได้ ครับ อ่ะ เดี๋ยวสิ
คนบ่
คนนี่ครับคนนี่ เปื่อยบ่เปื่อยบ่นี่คิดว่าเปื่อยอยู่นะดังเสียงอูอูอูแนวนี้
เฮ้ย
โอเคครับผมพี่น้อง
หอมหอม
ปรุงน้ำจิ้มครับผม เอาเปรี้ยวนำเนาะตัวนี้
เอาเปรียบ
เปรี้ยวแห้งเลยตัวนี้เป็นน้ำซุปครับผม น้ำซุป
น้ำหมูไก่
นี่นะ
เออ
โอเค
แซ่บ เป็นหนาวครับ หนาวอีหลี
น้ำพริกข่า
อันนี้เอามันเสียไปใส่เบิดโอ้เมื่อกี้ผมลืมเอาลงใส่อันหม้อไปเบิดเลยเมื่อกี้
ลงไปก็เบาอีสาน
สำนักนะ
โอเคเอาส่ำนี้ก็หอมแล้ว
ติดตามครับผม
ครับผม
สวยงามอยู่
นี่ครับผม
ที่เขาซับเปิดเป็น
น้ำจิ้มเฮาน้ำพริกข่าครับผมสิออกอัวตัวนะครับผมอย่าเฮ็ดให้มันน้ำเป็นตรงเลงเพราะว่าเวลาเราจิ้มแล้วมันสิบ่ติด อื้อฮือ
จิ้มน้ำพริกกัน มาพี่น้องมา รสหวานออกเสียนหวานแซ่บๆ
ตอนนี้ไก่ยังครับไก่โซ่บ่
หมอ
มาพี่น้องมา
ไก่มันเลียนหัน
มาครับผมพี่น้อง นี่คนมักเผ็ดครับผมพี่น้อง อย่างลุงแบงกินนี่ต้องซีดแล้วลุงแบงรุ่นนี้
ตัวนี้เป็นไก่ไปไก่ลูกแหวงเนาะ
อา
ว่าเราไก่ เราไก่โซ่ให้กินวะเนี่ย
<laughs> จักแม่นบ่แม่นบุ
ว่ามันกินแล้วมัน เสียยาข้าวหวานบ่ เที่ยวเขาเดือนบ่ดอกบ่เนี่ย
เฒ่าแก่มาทีหลังบ่แม่นเลาลอยจับไอ้ในคอกบ่จักเด้อ
โอ้ยใหญ่ เอาพี่น้องมา
นับเบิ่งเนี่ยไก่เจ้าของ
มาพี่น้องมา เฮ้ยหากินมาหรอกวะเนี่ยวันนี้ไก่โซ่เนี่ย
หมอสิกินแล้วสิบอกเราไก่ไผ แต่ตื่นเช้ามาก็นับเบิ่งไก่เจ้าของแน่
เชื่อดีป่ะ
เอาจะสั่นเลยบ่
มาครับผมพี่น้อง นี่เป็น โอ้
แน่เนื้อเจ้าสั่งว่าอูไก่ถ่ายได้เด้อเพิ่นว่าอาจารย์สิไปหาไสแล้วไก่
นี่ น้ำกินครับ
คือพ่อแต่อยู่ในโลกเดียว
โอ้ย น้ำพริกยังครับนรก
มันวิขาครับ
เว้ย
แต่ว่าสุดยอดเด้อบ่าวเฮ็ดเอ้ย
แต่ว่าแซ่บครับ
เผ็ด
เอา น้ำพริกถ้าว่าน้ำพริกมันต้องเผ็ดเด้
อืม
บ่แม่นคนเผ็ดบ่า
เอ้าท่าไหนก็
น้ำปลาดิเนาะ
น้ำปลาหวานสิ
เฮ้ย
เออมันจะหวาน
อืม
เอา เอาใส่ไปกินก่อนเนาะ
เนื้อ เนื้อนุ่มครับผมพี่น้อง
กินข้าวครับผม
ครับ
เนื้อนุ่มมาก
กินก่อน
แซ่บ
ถือไปดอกเดียวเนี่ย
อยู่เลยอยู่เนาะ
หม้อน้ำพริกเนี่ย
บ่
โอ้ผมถือว่า
จวด
ว่าจวดเนี่ย ทั้งสี่นะเขาจะว่า
มาพริก
น้ำพริก <laughs>
น้ำพริกเหรอ จวดจวดดิ ของเสียบของเสียบ
ตอนใส่เนาะบัดนี้ เอาหาตอนไหน
ตอนจะใส่น้ำด้วย
ตาน้ำออกกันเด้อ
โอ้ยมื้ออื่นสิ กินอูไก่เพิ่นอีกเนาะเนาะ เฮ้ยอูไก่ข่อยบ่เฮ้ยอูไก่เจ้าเด้
โมโหละอิ่มก่อน
บ่โอ้ โอ้มื้ออื่นแสดงว่ามื้ออื่น บ่มื้ออื่นอู้ให้กินอีกเด้อ
เออมื้ออื่นสั่งไว้แล้วแม่นบ่ สั่งไว้แล้วแม่นบ่
เป็นไงครับผมบ่าวเอ็ด อีสานโอ
ไก่ตะโป
ครับ
จวดเลย
แต่ว่าแต่เฮาก็ เฮ็ดมันหลายเทื่อเนาะ บ่เอิ้นพี่นี่นะกินจักเทื่อเนาะ
เลยอะ
พี่หยัง ที่เรามาหวานไหม
โอ้
ลงเนี่ย
พี่ต้อง พี่ต้อง
เด้อพี่ต้อง
พี่ต้องราชาชูรส
ราชาชูรสมาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้โอไก่ดิ อูไก่ อูไก่ตะโป ตะโป ไก่ตะโปไหนอนเนาะ
ตะโปแล้วแก่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อูไก่ผู้สูงวัยเพิ่นว่า
ม่วนเนาะ
สิว่าผู้เฒ่าก็บ่สุภาพเนาะ
บ่สุภาพ น่ากินกันพี่น้องเอ้ย
ไปมาก็
แต่ว่าปุดๆ ดีเลย
ไปมาก็เห็นไก่
เนื้อมันปุดๆ เลย
แล้ว
เพราะว่าเครื่องเฮามันถึงแล้วเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินอูไก่ด้วยกัน
ว่าอยากไก่ สว ก็จับ พอโลกพอหั่งดีมาหล่น
แต่ว่าแซ่บอีหลี
อยู่รอของงัว
สุดยอดเลย
แซ่บไหมเนาะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เนื้อพออยู่เนาะ สามน้ำเนาะ
ฮะ
สามน้ำ
มันจะบ่เมื่อยกว่าสามน้ำ มาพี่ตองมากินแล้วกันเด้อ โอเคมันนี่ครับ
เมื่อยก็อุตส่าห์เอา
ของแซ่บมีคนบางเนาะ
แม่น
มาครับผมพี่น้อง นี่
ก็เขาว่าข่อยเผ็ด
แซ่บๆ ครับผม ต้องตักทั้งน้ำพริกทั้งอันนี้ไปเลย
เผ็ดอยู่ แซ่บ
นี่รสเผ็ดมันจะจวดนิดหน่อย โอ้ แต่พี่ตองเรากินบ่ล่ะบัด โอ้ ไก่แม่ รสเผ็ด กินนะ แต่ไม่เพิ่มเผ็ดนะ มากินมาเนาะพี่ตองครับ แล้วมาว่าแล้วก็สิเมื่อยเดี๋ยวมีเอาพี่ตองเนาะ แต่น้ำมันยังบ่ได้กิน ได้หยาได้งานเนาะ
เบื่อแนวเว้ย
เดี๋ยวมาทำ
มันหวานเนาะ มันหวานเนาะ
มันก่อน มืออายไปขึ้นเว้นน่ะ
เอ้ย พี่ตองเอ้ย กินแล้วกัน อยู่ไอ้ลูกแมวดอก ไก่ตะโปเพิ่นดอก ไก่ตะโป
เดี๋ยวอะไรอยู่เด้อ กินอูไก่นำกัน แซ่บแม่ง
ไม่เงียบหายไปไหน
เราเข้ามาอยู่ เสี่ยเปียก เสี่ยเปียก
มา
แต่ว่าพี่จุ๊กเป็นยังไง พี่จุ๊ก
มิดมิดอยู่
เนี่ยติดโควิดป่ะ
สงสัย
โควิดละ ช่วงนี้กรุงเทพฯเฮา แถวกรุงเทพปริมณฑลเนาะ
มันต้องแมงแล้วก็บ่ติดโควิดเขาเนี่ย เจ้าคือบ่ติดโควิดเขาเนี่ย
มันจะติดหรอ จะติดหรอ
ว่าแต่บ่เผ็ด
FC คุณหารเด้อ มื้อนี้บ่กินหนูเลยกินไก่ รักไก่เถอะแกอย่าปากแห้ง
ฮะ แม่นบ่ มันคือแบบ
เสียบ่อยู่บ่มื้ออื่น อยู่ไปทาอยู่มื้ออื่น
มื้อนี้มื้อกันมื้อนี้
เสียเจ้าลักกินไตเห็นก็ตามมันบ่
โอ้หาอยู่ครับ หาอยู่
เจ้าแล้วลุงแมงนี่กินลากินตับ
ลุงแบ่งนะมั้ง
ผมบอกไปได้